1 บาท 1 บาทที่ระลึกค่ะ มาดูกัน 1 บาทที่ระลึก FC ส่งมาขายนะคะ เนี่ยค่ะ เหรียญ1 บาทที่ระลึกเสด็จนิวัตรพระนคร เป็นเหรียญ1 บาท ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในเหรียญ1 บาททั้งหมดนะคะ1 บาทเสด็จนิวัตรพระนคร เป็นเหรียญที่ระลึกเหรียญแรกของในหลวงรัชกาลที่ 9 ผลิตออกใช้เมื่อปี 2504 ค่ะจำนวนผลิตนะคะถึง 4 ล้านเหรียญค่ะ4ล้าน3แสนเหรียญแต่เป็นเหรียญที่มีพุทธคุณเขามีความเชื่อเรื่องพุทธคุณค่ะ จึงได้รับความนิยมสูง ราคาจึงสูงสูงสุดในเหรียญที่ระลึก 1 บาทนะคะเสด็จนิวัตรพระนครเป็นเหรียญ1 บาทที่ระลึกที่ได้รับความนิยม ต่อมานะคะเหรียญ1 บาทที่ระลึกต่อ โอเค เหรียญ1 บาทที่ระลึก เป็นเหรียญวาระนะคะ อนามัยโลกค่ะ หรือ WHO นะเราจะเรียกกัน WHO ค่ะ องค์การอนามัยโลก เป็นเหรียญอันนี้ค่ะ ตัวติดผลิตน้อยจริง เหรียญตัวติดผลิตน้อยจำนวนผลิตเพียง1 ล้านเหรียญ ผลิตน้อยสุดของเหรียญ1 บาทค่ะ เหรียญ1 บาทที่ระลึกนะคะ WHO เนี่ยค่ะเป็นเหรียญที่หายากสุดผลิตน้อยสุดนะคะ แต่ไม่ได้รับความนิยมมากนักนะคะ ราคาจึงไม่สูงค่ะ ราคาถ้าเทียบกับเสด็จนิวัตรนะคะ ถือว่าราคาถูกอยู่ เสด็จนิวัตรเขาได้รับความนิยมสูงค่ะ ราคาเขาสูง เสด็จนิวัตรนะคะ4 ล้านเหรียญ4ล้าน3แสนเหรียญผลิต แต่เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมสูงนะคะ ราคาจึงสูงค่ะต่อมา ที่ระลึกต่อยังอยู่ในที่ระลึกที่ระลึกอันนี้ก็จะเป็น ก็น่าจะจัดอยู่ในอันดับที่3เราจะเรียกกันว่าเหรียญโปรยข้าวเนี่ยค่ะโปรยข้าวมีแม่โพธิ์ศพมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9และรัชกาลที่10นะคะทรงโปรยข้าวหว่านข้าวอะนะคะที่เราภาษาบ้านเราก็คือหว่านข้าวเนี่ยค่ะสวยงามมากค่ะเหรียญนี้นะคะ ปกติเหรียญทั่วไปพระพักตร์จะเต็มจะเห็นพระพักตร์เต็มเต็มใหญ่ๆเลยนะเต็มหน้าเหรียญอะไรประมาณนี้นะคะแต่เหรียญนี้เขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นลักษณะพิเศษแปลกสวยค่ะจำนวนผลิต2 ล้านเหรียญค่ะ เป็นอันดับที่2นะจำนวนผลิตน้อยน้อยอันดับ2เพราะอันดับ1คือ WHO จำนวนผลิต1 ล้านเหรียญ โปรยข้าวก็ต้องเป็นอันดับที่2เพราะจำนวนผลิต2ล้านเหรียญเท่านั้นค่ะแต่ด้วยความถ้าเรียงตามความนิยมก็จะอยู่อันดับ3เพราะ เสด็จนิวัตเขาได้รับความนิยมสูงอันดับ1จำนวนผลิต เหรียญโปรยข้าวจำนวนผลิต2ล้านเหรียญนะคะ ก็ได้รับความนิยมระดับหนึ่งนะคะเป็นตัวติดผลิตน้อย ก็หายากนะคะหายากมีราคาก็น่าเก็บอะค่ะ เหรียญโปรยข้าวนะคะมากี่เหรียญ5เหรียญ เขาจัดไว้เป็นชุดเลยเนาะ5เหรียญ ต่อจากเหรียญโปรยข้าวก็มาเหรียญที่ระลึกมีอะไรต่อ3รอบ ค่ะเหรียญที่ระลึก เหรียญที่ระลึก3รอบ นะคะเหรียญพระชนมายุในหลวงรัชกาลที่9นะคะครบ3รอบ เหรียญนี้เขาจะมีเหรียญ20 บาทด้วยเนาะ20 บาทที่เขาเป็นเนื้อเงินแต่เขาบอกว่าเหรียญนี้ก็มีส่วนผสมของโลหะเงินเขาว่าแต่ก็มีหลาย คู่มือที่ เป็นหลักฐานได้นะคะก็น่าจะมีจริง เหรียญ10เหรียญ1 บาทที่ระลึกวาระ ครบรอบ3รอบพระชนมายุในหลวงรัชกาลที่9เป็นตัวติดผลิตน้อย ได้รับความนิยมเช่นกันนะคะจำนวนผลิตเพียง3ล้านเหรียญเท่านั้นจริงๆ3ล้านเหรียญนะมีวาระอื่นอีกนะคะแต่วาระอื่นเขาไม่ได้รับความนิยมอย่าง รู้สึกจะเป็นแหลมทองเนาะ แหลมทองก็ผลิตน้อยเหมือนกัน แต่ ความนิยมสู้อันนี้ไม่ได้เหรียญนี้น่าจะมีส่วนผสมอะไรที่บอกนะคะคือจึงได้รับความนิยมแหลมทองจำนวนผลิตก็เท่ากัน3ล้านเหรียญ กีฬาแหลมทองนะคะหลายคนอาจจะไม่รู้ว่ามีกีฬานี้ด้วยแหลมทอง แต่ตอนหลังนี่เขาเปลี่ยนเป็นซีเกมมั้ง เนาะจำไม่ผิดเดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวผิดนะคะเนี่ยค่ะเหรียญที่ระลึกเหรียญ1 บาทที่ระลึกนะคะก็จะมีตามนี้เลยนะคะ อันดับหนึ่งที่ได้รับความนิยมสูงสุดก็จะเป็น เสด็จนิวัฒน์พระนครนะคะ ได้รับความนิยมสูงสุดราคาซื้อขายกันก็เกินร้อยนะคะทุกวันนี้ปัจจุบันเหรียญ UNC สวยๆแต่จำนวนผลิตนะคะสูง มากค่ะถึง4,300,000 เหรียญนะคะอันดับ2ก็จะ WHO ค่ะ WHO จำนวนผลิต1ล้านเหรียญ ราคาซื้อขายก็100ขึ้นลง อันดับ 3 โปรยข้าวนะคะ โปรยข้าว โปรยข้าวจำนวนผลิต2 ล้านเหรียญ ราคาซื้อขายก็อยู่ที่ประมาณ 8-90 บาท อันดับที่ 3 โปรยข้าวอันดับที่ 4 3 รอบค่ะ เป็นเหรียญที่ระลึก แล้วเหรียญเนี่ยค่ะ เขาก็จัดมาเป็นเหรียญที่ระลึกไปแล้วนะคะ เป็นเหรียญหมุนเวียนหายาก เป็นเหรียญหมุนเวียนพ.ศ. 2500 ก็อยู่ในกลุ่มเหรียญที่ระลึกไปแล้วค่ะ จากเหรียญหมุนเวียนนะคะ จากเหรียญที่เคยเป็นเหรียญหมุนเวียน ตอนนี้ก็เอามาเป็น ตอนนี้ค่ะ เหรียญรัชกาลที่ 9 เหรียญ 1 บาทใหญ่อะค่ะ จากที่เป็นเหรียญหมุนเวียน ตอนนี้มาเป็นเหรียญที่ระลึกกันหมดแล้วล่ะค่ะเนาะ เพราะเป็นเหรียญหายาก ตัวติดผลิตน้อย น้อยจริงๆค่ะ หายาก อันนี้รู้สึกว่ามีเงิน 3% ตามข้อมูลตามหนังสือที่เขายืนยันกันมา เหรียญที่ได้รับความนิยมอีกเหรียญหนึ่งก็คือนี่เลยนะคะ แนะนำเลยเหรียญครุฑค่ะ 1 บาทครุฑนะคะ ได้รับความนิยม ได้รับความนิยมไม่เสื่อมนะคะ เขาเชื่อกันถึงเรื่องพุทธคุณค่ะ เป็นเหรียญที่มีพุทธคุณ พุทธคุณมีพุทธคุณเต็มเปี่ยมโดยที่ไม่ต้องปลุกเสกแต่ประการใดค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ